ครับ สวัสดีครับ ผม Taratorn ครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มี Fujunjie Columbia นะครับ เป็นรุ่นใหญ่ไซส์ใหญ่ของเขาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนะครับA3186 นะครับ เล่มนี้เลยนะครับที่จะขาย ก็ ทุกเล่มเนี่ยก็จะติดมีปลอกกันที่ปลายมาให้นะครับ ปลอกพลาสติกนะครับ โอเค เดี๋ยวจะให้ไปทุกรุ่นให้ไปทุกเล่มนะครับ โลโก้ก็เหมือนเดิมนะครับ หมาป่า Fujunjie Columbia นะครับ แล้วก็ ด้ามไม้พยุงพันเดียวกับพยุงแล้วกันนะครับ ครับผม ท้ายด้ามมีรูร้อยเชือกได้นะครับ ครับผม ด้ามมีเล่นลายที่ หัวด้ามนะครับ ก็มีเล่นเส้นสีทองเหลือง นะครับ มีหมุดตอกให้3ตัว ฟูแทง ก้นจะป้านๆมนๆนิดนึงนะครับ ก็เข้ามือดีครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถนัดมือดีครับ น้ำหนักดี ครับผม เดี๋ยวมาดูสภาพกันนิดนึงนะครับ เล่มนี้เลยครับที่จะขาย เดี๋ยวผมโฟกัสให้นะครับ ของโคลัมเบียเนี่ยเขามาแบบนี้เลย เขาไม่มีกล่องใส่ไม่มีอะไรมาให้นะครับ เสียบใส่ซองมาแบบนี้แล้วก็ แพ็คใส่ลังรวมๆกันมานะครับ โอเค ซองก็เหมือนเดิม ซองเป็นไนล่อน ข้างในก็จะมีเป็นสอดไส้พลาสติกไว้นะครับ สายรัดก็เป็นตีนตุ๊กแก ปกติเหมือนรุ่นอื่นๆข้างบนก็จะทำเป็นห่วงไว้นะครับ ก็ร้อยกับเข็มขัดได้ เหมือนกันหมดทุกรุ่นครับ ครับผม เดี๋ยวเรามาลองคมกันดู เหมือนเดิมใช้ กระดาษ <coughs> โบชัว บางๆ โอเคครับ ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะโหลดลงที่ Facebook ของผมไว้ ท่านใดสนใจก็ ทักมาใน Facebook นะครับ ก็สั่งซื้อได้ใน1ช่องทางละ แล้วก็อีก1ช่องทางเนี่ยก็คือมีลงขายไว้ใน Shopee นะครับ ชื่อร้านผมใน Shopee ก็คือ Taratorn_69 นะครับ TARATORN_ ขีดล่างนะครับ แล้วก็ลงท้ายด้วย 69 นะใน Shopee ก็จะมีรายละเอียดของใบมีดว่าเป็นสเปคไหนนะครับ ขนาดของใบ ขนาดของด้าม น้ำหนัก ชนิดของด้ามไม้ ไม้อะไร ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนลดให้ท่าน ประมาณ 10% ณ ตอนนี้นะครับ แล้วก็จะมีวารันตีให้ ค่าขนส่งก็ถูกมาก กทมเนี่ยเริ่มต้น 20 บาทเท่านั้นเอง นะครับ แล้วก็ส่งไวอยู่แล้ว ผมมีของก็ สมมุติว่าท่านสั่งคืนนี้เนี่ย ผมก็ส่งพรุ่งนี้แหละ นะครับ กทมก็อีกวันหนึ่งถึง นะครับ รวดเร็วครับ ขอบพระคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ